ไปอยู่นั่นล่ะ
เอ้ยจ้า จ้า สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นตัดอันนั้นหญ้าให้งัวจ้า เสียงเครื่องมันอันนั้นเซาแล้วล่ะพี่น้อง บ่เซาไม่แห้ง ผู้เจ้าของอันเครื่องเพิ่นนั่งทั้งรถอีแตกๆ คนทวนๆอยู่พุ่น เขาก็งามพี่น้อง เขาก็งาม ตัดใบเขาออกไปให้งัวจ้ะ พุ่น ผู้กวาดก็กวาดได้พี่น้อง เป็นยอมเป็นยอมอยู่ ตัดใบเขาออก ปงขึ้นใหม่ก็งามเด้พี่น้อง หว่านปุ๋ยใส่ บาดนี้ฝนตกมาใส่ น้ำเพียบ มีแต่กองใหญ่ๆพี่น้อง หลายกองแฮง ขนขึ้นใส่แตกๆได้พี่น้องวัน ขนขึ้นใส่แตกๆแล้วไปให้งัว เพิ่นว่าเรื่องงัวเพิ่นก็ฮ้องหม้ออยู่ทางพุ่นวัน ทางพี้บ่ทันได้กวาดเจ้าทางพี้ เขาก็งามได้พี่น้อง เทิงพุ้น หนาตึดเลยเขา งามขนาดเลย บ่ตัดบ่ได้พี่น้อง ฝนตกมามันสิล่ม งานใหญ่เด้พี่น้องนี่ งานใหญ่ขนาดเลยนี่ <laughs> ผู้ตัดก็นั่งสูบยาอยู่ เมื่อยแฮง โอ้ย มาตัดอีกแล้วเจ้าหนึ่งพุ่น แบกเครื่องเถลอเถลอมาแล้วพี่น้อง <laughs> เออ แนมเห็นพ่อยบ่อย อันหน้าเพิ่นก็บักกว้างหนึ่งพี่น้อง <laughs> เขาแซว เขาแซว <laughs> เขาแซว เห็นถือกล้องถ่ายรูป อันนั้นใบเขาใบหญ้า เทิงเขาเทิงหญ้าพี่น้องนี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นกองเป็นกองอยู่เนาะพี่น้องเนาะ งามขนาดเลย ม่วนนี่ตัดแต่มื้อวาน ม่วนนี่ตัดมื้อนี้ ผู้ตัดเพิ่นเมื่อยแฮง เพิ่นนั่งเซามีแฮงอยู่จ้ะ ผู้ตัดก็ตัด ผู้แบกก็แบกเด้อพี่น้องเด้อ พี่เด้พนักงานแบกเฮา มา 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 มาหุบใส่แพขะแยงบาดนี้ <laughs>
เขากล้องในบ้าน
มาหุบแพขะแยง หุบหญ้าใส่แพขะแยงบาดนี้
ว้าย สิแต่เขากล้องแล้ว เขากล้องแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาหุบเฟือง มาเด้อ หุบหญ้า
หุบหญ้าให้งัว ขยันขนาดเด้อพี่น้องนี่
มา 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 หุบหญ้าซอยกัน หว่านข้าวได้ทั้งข้าวได้ทั้งหญ้าเด้อพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวไปเลี้ยงงัวอีกหากต่างหาก
งัวหลายเนาะป้าเนาะ
หลายแล้วเนาะ
งัวหลายอยู่ในคอกหลายขนาดนี้ สิแบกใส่รถบ่ตัวนี้
อาชีพของเกษตรกรเฮาเนี่ยจังซี่ล่ะ
คือป้า
แบกไปใส่รถแต๊กๆ ที่บ้าน คูโบต้า
ว่าแต่สิแบกไปเมืออันนี้
แบกก่อน เมืองัวคอกที่บ้านอยู่ อยู่สาง จังซี่ล่ะ อาชีพของผู้เฒ่าอยู่อีสาน
เลี้ยงหลานยังบ่แล้วเด้พี่น้องนี่ ยังเลี้ยงงัวอีกเด้ เอาทุกอย่างว่าซั่น
ไปเรื่อยๆ
อาจสิหนวกหูเครื่องนี่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเพิ่นตัดอยู่ทางพุ้นก็มีจ้ะ ตัดอยู่พี้ ทางพี้ ทางข้างทิศตะวันออก แนมเห็นบ่อยๆ
ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าว
ฝนตกมาหว่านปุ๋ยใส่แล้วก็อันนี้ล่ะ งามล่ะ
ออกแล้วก็ฝนตกแล้วก็หว่านปุ๋ยใส่ก็งาม
กินหมดบ่นี่ มื้อเดียวนี่หมดบ่นี่หญ้า
เบิด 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 เต็มรถแต๊กๆ นี่ล่ะ เบิดเลย บ่ยัง บ่กินแต่ห้อง บ่กินแต่ห้อง มันหิว
ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
เอาผ้ามาขอให้เบิ่งเนาะ
คันบ่เฮ็ดกับให้ อัน คันบ่เฮ็ดบ่หุบบ่อันนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้กินติละ อันนั้น งัวก็ได้
พอปลูกบ่ได้ช่วงนี้เขา
หว่านข้าวหลายพี่น้อง มันบ่มีหม่องผูก มีแต่ป่าข้าว แนมไปทางใดก็เขียวอุ้มทุ่มอยู่
มีหม่องที่ว่าง
สิแบกบ่บาด
แบก
นี่แหละจ้ะ ผู้เพิ่นสิแบกหญ้าขึ้นใส่รถ
มา มา มาแบกช่วยกัน
หอบแต่ละหอบบ่แม่นหอบน้อยๆ เด้พี่น้อง ปวดแอวหย่อนเด้นี่
โอ้ย เอ็นลาวหย่อน
ซ้ำสิอันนั้นได้เกี่ยวบาดนี้ ได้ฉีดยาหย่อนอยู่ได้นี่
อดทน อดทน บ่ได้หาหมอเด้อ
อุ้ย แบกขึ้น
ยกซอยแน่ อ้าว อ้าว
หนึ่ง สอง สาม
ยกซอย
โอ้ย ใหญ่แฮงพี่น้อง
ยกซอย มันเอาโพดใหญ่โพด
แบกขึ้นใส่รถพี่น้อง โอ้ย เพื่อสิแบกแล้ว ค่ำเติบพู้นแล้วนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามในเด้อจ้ะเด้อ สายลมพาม่วน โอ้ เอามาขึ้นใส่อีแตกๆ กับพี่น้อง <laughs> ซ้อ ซ้อ ซ้อนี่เมื่อยแฮง ซ้อเมื่อยแฮง นั่งอันนั้นอยู่ทางอีแตกๆ <laughs> เขาก็งามๆ เลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า